มันท่อใหญ่อันนั้นมันยกบ่ได้เด้ มันบ่หนา ท่อตัวนั้น ตัวกลางนั่นก็ย่านแตกอยู่เนาะ เฮ็ดได้สิเอาได้ เอามาว่าตัวนี้ ก็สิยกเป็น ก็ว่ายกเป็นอันนั้นน่ะ แผงกระดาน <laughs> คึดน่ะมันง่าย
ค่าปวก
โตปลายน่ะคือสิได้อยู่ ตัวนั้นหั่น สิตัดออกได้อยู่ มันแหง่ง <laughs> ไหวบ่ มันต้องสองคนกึ่ง เดี๋ยวจั่งค่อยกึ่งอันนั้น มียาบำรุง 100
อันนี้มาเต็มคนบาดนี้
ฮะ มีแต่หญ้าหัวยุ่มว่ามันขนเหม็นปักส่ง จะเอาได้ไหม จะเอาได้ไหมท่อ ท่อข้างใน
เอาไหม เอาไหมเท่า เอาไหม คืนสูดออก พลิกออกดู
บ่ได้
งานได้บ่ คำบัด
งาน
นั่นหยัง
โอ้โห มันเป็น
ไปสาธิตอย่างไรบ่
สิเอาท่อไปปลูกผัก เอามือบังขึ้นพุ่นนะ
บักคำบาดไปเอาเสียมมาเลยไปหาไป
เอาเสียมหยัง แสลงบ่
แสลงมาก็ได้ นี่อัน ตัวนั้นที่เขาเลยครับ
แสลงหาละบ่มี
บ่มีแสลงก็เอาเสียมเด้อลูกเด้อ บ่ได้เสียมมือก็เอาเสียมจกเด้อ
เสียมจกเขามันแตกแล้ว เสียมจกเอาเล็ก คันบ่ตัดไม้แดงตัวใดตัวหนึ่งเด้อนะ
โอ้งานบ่ถึงดอกมันต้องขุดซะก่อน
ต้องเอาน้ำมาก็ได้
บ่ได้มาดอก
ต้นมันนี่เนาะมันติดเนาะ
แหนนห่วยจะคือสองคนเลยนี่หั่น นอกจากว่าเอาไม้แข็งๆมาด้วยเขา นี่บ่ไม้แข็งๆมาสอดงัดปากมัน
แข่งไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออก็สิบ่แตกอี
<coughs> คอยเฮ็ดเขา
คันตัดทางดากงัดขึ้นสิคืออยู่
คอยโยนเอา
มันสิได้อยู่บ่ล่ะตัวนี้ ได้อยู่บ่
จักแล้วข่อยย่ามันทับหัวข่อยนะ เอาเบิ่งดู
ตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาตัวบ่
ทับอยู่นี่
โอ้
ตัดแล้วมันก็ทับลงนี่
เดินก็ระวังเด้ ระวัง
ว่าเขาก็ไปตัดออกเบิดแล้วเขา
หารถมาขนละ หารถมาขนละ
ตัดหมองกลางแล้วก็มาตัดตัวนี้
ตัดตรงนี้ เมื่อกี้ตัดท่อตรงนี้
ตัดหมองเฮาสิตัด
โอ้ย ต้นหมกลำไย ท่อไปขึ้น มันสิมาโยนใส่หัวบ่ <laughs> มันสิมาโยนใส่หัวบ่
ป้าก็บอกมาเฮ้ยจะดูข้าว เอาตัวนี้ออกไปเด้อ นี่ละงัดเอาส่วนนี้ละไปงัด งัดใส่ปากต้องหันคอยงัดจึ๊กจึ๊ก ไปโลดเพราะว่ามันคาเครืออยู่ก็เลย
หญ้าปักดาก เอาบ่เอาที่งัดได้บ่ ดันปลายไปถ้าพูดเพราะได้ดก
บ่เอาต้นไม้อันที่ให้ตัดเมื่อกี้นี่นะให้งัดนั่นนะไปใส่แล้ว
โอ้
เอามางัดเบิ่งดู
โอ้ย
เพราะแม่นว่าให้เอาไปกินได้เดี๋ยวนี้ งัดเบิ่งเอาสอดเบิ่งงัดเบิ่ง เออโอ้เอาตั้งแต่ผลงัด โอ้ยเอา
นี่แต่โอ้ย
โอ้เด้อ
ตะปูเฮ้ย
โอ้
ผ้าเดี๋ยวภาษา
ผ้านี่คือดูคุณได้เอา
ผ้ามาฟันอัน
โอ้
เครือก่อน
อืมเดี๋ยว
ไม่ตายได้ย่างหัวยุ่ม
โอ้
หนีบมือกูสิงับบ่ได้ละสองนิ้วละ
บ่ตี บ่แม่น บ่แม่น
งัดกับต้นไม้อยู่ตรงกันนะ
มีแนวงัดอยู่บ่ เออลองเบิ่ง มา ลองเบิ่ง
อุ้ย
โอ้
ไม่กี่สิฮัก ใช่กัน
กดจบอย่างเดียว
โอ้ยจกของขาหา มา
เดี๋ยว คือหาแนวสิเอาที่นี่ลงนี่กัน
จะเข้าตัดมันก็ได้ดัน
คิดอันนี้เอาอันนี้ออกคือเขา
ที่ดันมัน ที่ตะเขือ
โอ้โห บีบตาคนเนาะ ได้ยังหำ
ได้บักจกกับเสียม
ได้ทั้งสอง
โอ้ย โอ้ยน้อยโพดเลยย่านทำไมฮะ อันนี้ก็ต้องงัดก็ได้
ซับซับอันนี้ซับ
ก้นมันให้มันลงบ่
ซับตีนมันเออ
ซับตีนเด้อนะคะ
บ่แม่นว่าเอามางัดเด้ ซับซับอ้อมหั่นนะ เอาเสียมน้อยหั่นซับเสียมน้อยก็ได้ซับช่วยกัน
เจาะ
เจาะตีนมันออก ซับอยู่บ่วะ
คือว่าไปตาเฮ็ดเฮียนใหม่บ่
ไม่แล้วเดี๋ยวใส่ไม่เฮ็ดแล้วนี่
กระเบะหน่อยมันเห็นแล้ว
นี่แต่เพิ่นน่ะสติจ๋าให้กระท่อมน่ะกูว่านั่น สิ้นเปลืองไปซื่อ
อยู่ควัน
ๆบ่แล้วมันบ่แม่นเรื่องมัน
ซับซับหามเอาผ้าเอาเสียมซับ
จักดอก
ซับอ้อมหั่นน่ะเออซับอ้อมมันก็ออก ที่เอาท่ออันนี้นะ
เอาเตรียมมาดูครับ
มันสิบ่บึ้มลงใส่หัว
ลงขึ้นไปเนี่ยมันยังบ่บึ้ม
บ่ถ้าตัดเสาออกแล้วจะมันสิ
เออ อันนี้ก็มันลงเลิกนี่เพราะว่ามันสูงกูละโต โตกูละเอาไอ้ท่ออันนี้หมุนลง
โอ้ยยันมันอยู่ตะปูนี่แล้วทำเลย ที่ตะปูมันต่ำ
แนวค้ำไว้บ่ เขาทำไมค้ำไว้บ่ อยู่บ่
ค้ำก็ต้องมาค้ำตัวนี้
เออ ค้ำตัวนั้นแหละ ตัวนั้น เออ มันประตูมันบ่ เออ ดูบ่กินเหรอ เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เอาดู เอาดู บัดนี้ สิงัดมันดู
เออ มาแทกดูเอา
เอ้ย เดี๋ยว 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 ก่อน ค้ำตรงไหน ตักมันนี่ก่อน เอา อันนี้ตึงดู โอ้ย มันยังอยู่เหรอเนาะ เออ หันเดี๋ยว อู้ เก่งนะหมกบาด
กูน่ะมันลงไปหมดเลย
เหยียบได้เด้อ อย่าทิ้งเด้อ คอยสิแม่บ่เห็น นั่นหลง
กิ้งออกไปหา ผุดแข้งขากล้องค่ะ
ถ้าขอไปกินข้าวก็เด้อปูวันเด้อ
ไปละ ไปละ
เพราะว่าผมจะได้แก้ดีๆ อยู่
กิ่งทอมา ว้าย เริ่มอากๆ บ่ทันได้กินหยังก็ได้
อยู่ เอานี่เลยค่ะ
ยังเป็นหลังเนาะ โอ้ย อันนี้ก็ทับอยู่ว่ะ อ้าว เศร้าไปหม่องใดก็มีแต่หม่องหญ้าอันนี้เว้ย
โอ้ย มันคนเหม็นนะเราขานี่ เกิบกูก็ยังบ่มานำ
มัน
โอ้ยเกิบก็ได้
จริงอยู่ จริงอยู่ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้จะเข้าซะ เอานี่เดี๋ยวเนาะ หาไม้มาทางมันกันนะเฒ่า ไม้ตัวใดพอแข็งๆ เนาะ ตัวนี้ออก
อันนี้ ก็ไล่ออกซะ
ตัวนี้ตีมันค้ำอยู่นี่
เออ มันค้ำอยู่
รัดมัน
โทรศัพท์
แล้ว
โอ้ มาค้ำอีกบัดนี้ บ่
มาซูนเสาซะละ คุณ
ไม่ก็ไม่ดอก
ก็ไม่ได้ลงไปในหลุมนะ เอาเนี่ย
ตัวนั้นแตกปลายปากหน่อยนึง ตัวนั้น
จะได้อยู่บ่บัดนี้ ทำไม
มันบ่ได้ก็บ่เอา เอาสาซุนะ กูต้องแก่มาให้ก็กินอยู่บ้าน ถ้ามึงสิปลูก
พากันกิ่งลง
มีอยู่สามสี่อันอยู่ดอกนะเฒ่า แบบนี้ อยู่บ้าน
บ่ บ่ล่ะ บ่ได้อยากได้อันนี้ มันมีแล้ว อยากได้มันซื่อๆ นี่
บ่ได้ มันสิทับหัวกัน
มันดอกซะก่อน
ตัวนี้ครับ มันจะเอาอยู่บ่อันนี้
มันแรงแล้ววะ
มันพังเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่อันละ
สี่ ห้า ห้า
เฮ้ย ห้าอยู่
ห้าอยู่นี่ สามอันทางหน้านะ
เออ
เออ ห้า
ห้าอัน
ห้าอัน
ห้าอัน โอ้ย ตัวนี้เสาตัวนี้ เป็นอะไรเฒ่าสิได้มัน เฒ่า เอาไปเปลี่ยนเสาตัวน่ะ เนาะสา เอาไปใส่เสาหน้าหั่นว่ะ
นี่ไปเสา
นี่เสาตัวนี้
ว่าแล้วมาแบ่งอุปกรณ์ที่เรียกได้เสา
ตัด เสามันตัดออกแล้วแหละ ตัดกกมันออกแล้วแหละ ให้มันเติมลงหั่น
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันดอกที่บ่ เวลาได้ดอก ดอกที่บ่
ตัดให้มันเติมลงหั่น
เรื่อยๆ มาดูครับ
คันมันเป็นตาได้ เออ คันมันเป็นตาได้ อันท่อก็เอาอันเสียมงัดเอา บ่ได้ปลูกฮอดปากมันดอก
ตอกแต่ทั้งปลายแล้ว ตะปูมันยังค้างกันอยู่
ต้องเอา
นี่จบยกขึ้นไหวบ่
เขาบ่มีบาด
ฮะ
เอาผ้ามาตัดเครือ
ค้อนตี
ไม้มาพังเอาบ่
ค้อนตีก็อยู่พุ่นเด้
ค้อนตี เอ้า คือดังปกๆ เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ มีแต่ตะปูซี่เด้อเฒ่า ข่อยแหละเฮ็ดอันตะปูซี่นี่เนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ แข็ง
โอ้ แข็งขนาดหัวไม้ เฮ็ดใดสิเอาเมือได้บาดนี้ หึ เอา อยากได้เลย เฮ็ดใดจังสิเอามันได้
สิเอาเครื่องยาวปานนั้นบ่
ว้าย
ฮะ
เอาไว้ก่อน เอาถือผ้าดู ตอนอยากได้ผัดเทศเขาก็สั่นว่าสู ได้แล้ว เขาบ่รักษา
มือพวกนี้กูตัด บ่แม่นเดือนหนึ่งหัวก็ลูกสามคนพากันตัดกันนี่ออกมา
รักษามัน
เราบ่ได้อยู่มัน
เฮ็ดแล้วครับ ดอก
กันแล้ว
มาแล้วเป็น
เอาทั้งนี้ผัดดอกเขา
ทั้งดอกก็บ่เอาเลยเขา
จะเสียดายมันเถอะ
ทั้งไหนมันดอก เขาก็บ่ดอกมันก็บ่อันนั้นเด้อ มันบ่ดอก
เอาแดงบ่
ตัดเอาหู ตัดมองเครื่องสาย
ผ้ามาดู เกี่ยวหน้ามา เอามาก็ได้
ซ่อนเอาเสาไปทำเถียงเสาเถียงนา นี่เสาเถียงนา ยังใช้งานได้อยู่ <laughs> ตัดเอาบ่
ซอยข่อยตัวนี้ ซอยโจมเวียงออกจาก
เวียงออกมานอกบ่
แม่น เวียงไปทางพุ้นก็ได้
มานอกสิแล้วมันจะง่าย
ไปพุ้น
เอาเลื่อยออกซะเกินนี้
เพราะว่า